ก็เงียบอยู่เงียบ
อ๋อเงียบกว่าปีที่แล้วเหรอ
เงียบเงียบกว่าเยอะเลยค่ะ
เพราะอะไรอ่ะคิดว่า
เศรษฐกิจด้วยแล้วก็คนก็ไม่ค่อยซื้อพวกของสดๆอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากซื้อสำเร็จรูปมันถูกกว่าใช่
ค่ะแล้วราคาผักคะช่วงนี้เป็นยังไงเทียบกับปีที่แล้ว
แพงค่ะแพงกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วถูกกว่าแล้วก็กำลังซื้อก็ดีกว่านี้ค่ะ
ค่ะยกตัวอย่างอะไรที่แบบราคาขึ้นบ้างผักอะไรบ้าง
มีผักต้องโอคะน้ากวางตุ้งไชเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกของแบบเหมือนต้มจับฉ่ายเหมือนของเจที่คนเขาใช้กันน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะคะน้านี่โลเท่าไหร่
คะน้าก็โลละประมาณ25-30แล้วแต่เบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากก่อนหน้านี้อะค่ะ
ก็ประมาณ10บาท15บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อโล
ปีที่แล้วอะ
ปีที่แล้วก็อยู่ประมาณนี้ค่ะถูกถูกเหมือนราคาปกติก่อนก็ประมาณ10บาท15บาทตอนนี้ก็ประมาณ25-30อะไรแล้วแต่เบอร์บางทีบางวันก็จะแพง30
10 บาท อ่ะ แล้วแต่เบอร์
35อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะแล้วมีผักอะไรคะผักกาดขาว
ผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำก็ประมาณโล25-30
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ประมาณโล15-20ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็กวางตุ้งอะคะ
กวางตุ้งก็ราคาเท่าๆกับคะน้าค่ะ
คะน้าก็คือสูงขึ้น
ใช่ถูกขึ้น
มันเฉพาะช่วงนี้ไหมหรือว่ามันเป็นหลังจากนี้
ช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่ฝนตก
อ่า
น้ำท่วมอะไรนี่
อ๋อที่ว่ามันมาจากปัจจัยแต่ว่าถ้าดูแล้วรวมๆก็ปีนี้แพงกว่า
ประมาณนี้ ใช่ใช่
อ่าค่ะ
แล้วคือช่วงเนี้ยจะแพงเกือบๆทุกอย่าง
เกือบทุกอย่างเลยนะคือแบบแต่ว่าถ้าเทียบกันก็คือแพงกว่าปีที่แล้วเนาะ
ใช่ ค่ะใช่
การใช้จ่ายของคนที่มาซื้ออะค่ะลดลงไหม
ลดลงเงียบมากเลยตอนนี้ <chuckles> กินเจนี่จะขายดีนะคะแต่ว่านี่เงียบ
เศรษฐกิจไม่ดีคนตัง
เงียบเงียบเงียบกว่าตอนที่ไม่กินเจอีกนะ
เนาะแต่ดูเหมือนคึกคักนะตั้ง
ค่ะ เศรษฐกิจด้วยแหละหนูว่าหลายๆอย่างใช่ค่ะ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่ก็จะซื้อแบบไปทำไหมหรือว่าไปซื้อปรุงสำเร็จตอนนี้
หนูว่าปรุงสำเร็จขายดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าคนจะแบบว่าแรกๆหรือเปล่านะหมายถึงว่าแบบ กิน3-4วันแรกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ไม่ยังไม่แน่ใจ